พวกเราอยากชวนทุกคนหยุดฟังเรื่องหนึ่ง เรื่องที่ซ่อนอยู่บนผิวหนังของมนุษย์ เรื่องที่ไม่ได้เริ่มจากความสวยงาม ไม่ได้เริ่มจากแฟชั่น แต่เริ่มจากความเชื่อ ความกลัว และความหวังของมนุษย์ยุคแรก ก่อนที่จะมีภาษาเขียน ก่อนที่จะมีเมือง ก่อนที่จะมีประวัติศาสตร์ถูกบันทึกลงบนหินหรือกระดาษ พวกเราเชื่อว่ามนุษย์ใช้ร่างกายของตัวเองเป็นพื้นที่บันทึกเรื่องราว และหนึ่งในวิธีที่เก่าแก่ที่สุดก็คือ รอยสัก รอยสักไม่ได้เป็นแค่หมึกที่ฝังลงใต้ผิว แต่เป็นสัญลักษณ์ เป็นภาษา เป็นเครื่องหมายที่บอกว่าใครเป็นใคร และใครเชื่ออะไร หลักฐานทางวิชาการที่นักโบราณคดีค้นพบ ยืนยันว่ามนุษย์รู้จักการสักมาแล้วอย่างน้อย ห้าพัน ปี บางงานวิจัยเชื่อว่าอาจเก่ากว่านั้นอีก เพียงแต่เวลาได้ลบเลือนหลักฐานไปจำนวนมาก หนึ่งในการค้นพบที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ คือร่างของมนุษย์ที่ถูกเรียกว่า เอิร์ธซี่ มนุษย์น้ำแข็งที่ถูกพบในเทือกเขาแอลส์ ร่างของเขาถูกแช่แข็งมานานกว่า ห้าพัน ปี บนร่างของเอิร์ธซี่ นักวิทยาศาสตร์พบรอยสักมากกว่า หกสิบ จุด เป็นเส้นตรงสั้นๆ ไม่มีความสวยงามแบบศิลปะ แต่วางอยู่ตามข้อกระดูกและจุดที่เกิดอาการปวด งานวิจัยหลายชิ้นเสนอความเห็นตรงกัน ว่ารอยสักเหล่านี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการรักษา เป็นรูปแบบหนึ่งของการแพทย์โบราณ คล้ายกับการฝังเข็มในปัจจุบัน นั่นหมายความว่า รอยสักในยุคแรกของมนุษย์ อาจไม่ได้เกิดเพื่อความงาม แต่เกิดเพื่อการมีชีวิตรอด เมื่อมนุษย์เริ่มรวมตัวเป็นชุมชน รอยสักก็ค่อยๆ เปลี่ยนบทบาท จากการรักษาไปเป็นเครื่องหมายของการเป็นสมาชิกกลุ่ม เป็นสัญลักษณ์ของเผ่า เป็นหลักฐานของการเติบโตและการผ่านพิธีกรรม ในหลายวัฒนธรรม การสักคือการเปลี่ยนสถานะของชีวิต จากเด็กเป็นผู้ใหญ่ จากคนธรรมดาเป็นนักรบ จากคนธรรมดาเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับจากสังคม พวกเรากำลังจะเห็นว่า ยิ่งมนุษย์มีสังคมซับซ้อนมากขึ้นเท่าไหร่ รอยสักก็ยิ่งมีความหมายมากขึ้นเท่านั้น มันไม่ได้อยู่แค่ผิวหนัง แต่ฝังอยู่ในโครงสร้างของความเชื่อและอำนาจ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เดินทางข้ามทวีป ข้ามวัฒนธรรม และเมื่อมนุษย์เริ่มเดินทางออกจากถ้ำและตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชน รอยสักก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่การรักษาร่างกาย มันเริ่มถูกใช้เพื่อจัดระเบียบสังคม เพื่อบอกว่าใครเป็นใคร และใครอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้ หลักฐานทางโบราณคดีจากอียิปต์โบราณ แสดงให้เห็นว่ารอยสักมีอยู่บนร่างของมัมมี่ โดยเฉพาะผู้หญิง ลวดลายที่พบมักเป็นจุด เส้น และรูปทรงเลขาคณิต วางอยู่บริเวณท้อง ต้นขา และหน้าอก นักวิชาการเชื่อว่า รอยสักในอียิปต์ไม่ได้เป็นแค่การตกแต่ง แต่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์ การให้กำเนิดชีวิต และการคุ้มครองจากสิ่งที่มองไม่เห็น ในเวลาใกล้เคียงกัน อารยธรรมในแถบเมโสโปเตเมีย เริ่มใช้รอยสักเป็นเครื่องหมายของตัวตน แต่ในขณะเดียวกัน บางพื้นที่ก็ใช้รอยสักเป็นเครื่องหมายลงโทษ เพื่อตีตราคนที่ทำผิดกฎหมายหรือเป็นทาส รอยสักจึงมีสองด้าน ด้านหนึ่งคือความศักดิ์สิทธิ์ อีกด้านคือการควบคุมและอำนาจ และทั้งสองด้านนี้เดินคู่กันมาตลอดประวัติศาสตร์ ในจีนโบราณ เอกสารประวัติศาสตร์บันทึกว่า รอยสักถูกใช้เป็นการลงโทษทางกฎหมาย การสักตัวอักษรลงบนใบหน้า เพื่อให้คนผิดถูกจดจำไปตลอดชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน ชนเผ่าชายขอบหลายกลุ่ม กลับใช้รอยสักเป็นความภาคภูมิใจ เป็นสัญลักษณ์ของความกล้า และการไม่ยอมอยู่ภายใต้อำนาจรัฐ สิ่งนี้ทำให้พวกเราเห็นชัดว่า ความหมายของรอยสักไม่เคยเป็นสิ่งตายตัว มันเปลี่ยนไปตามมุมมองของผู้มีอำนาจ และผู้ที่ถูกมอง ในดินแดนแถบแอฟริกา รอยสักและการสร้างแผลเป็นบนร่างกาย ถูกใช้เพื่อบอกอายุ สถานะการแต่งงาน และการผ่านพิธีกรรมสำคัญของชีวิต ร่างกายของมนุษย์กลายเป็นแผนที่ทางสังคมที่อ่านได้ด้วยสายตา โดยไม่ต้องใช้ภาษาพูด นักมนุษยวิทยาหลายคนเห็นตรงกันว่า รอยสักคือรูปแบบหนึ่งของการสื่อสาร เป็นภาษาก่อนภาษา เป็นการเขียนก่อนการเขียน เมื่อมนุษย์ยังไม่มีตัวอักษร พวกเราใช้ผิวหนังเป็นหน้ากระดาษ ใช้เข็มหินและสีธรรมชาติเป็นเครื่องมือบันทึกตัวตน และยิ่งมนุษย์เดินทางไกลขึ้น รอยสักก็เดินทางไปกับพวกเรา ข้ามทะเล ข้ามเกาะ ข้ามวัฒนธรรม เพื่อกำลังจะกลายเป็นบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าเครื่องหมายของสังคม
เมื่อมนุษย์เริ่มออกเดินทางทางทะเล รอยสักก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่บนแผ่นดินใหญ่ มันเดินทางไปพร้อมกับเรือ ลม และความเชื่อ สู่หมู่เกาะกลางมหาสมุทรแปซิฟิก ในดินแดนที่พวกเราเรียกกันว่าโพลินีเซีย รอยสักไม่ได้เป็นแค่เครื่องหมาย แต่เป็นหัวใจของวัฒนธรรม เป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต และเคลื่อนไหวไปพร้อมกับร่างกายของผู้สวมใส่ นักมานุษยวิทยาที่ศึกษาชาวซามัว ตาฮิติ และเมารี พบว่ารอยสักคือการบันทึกชีวิต ทุกเส้น ทุกลาย บอกเล่าถึงเชื้อสาย ฐานะ ความกล้า และเหตุการณ์สำคัญที่เจ้าของร่างได้ผ่านมา คำว่า tattoo ที่พวกเราใช้กันในปัจจุบัน มีรากมาจากคำว่าตาเตาในภาษาตาฮิติ ซึ่งหมายถึงการตอก การเคาะ การทำเครื่องหมายลงบนร่างกาย กระบวนการสักในโพลินีเซียไม่ใช่เรื่องเบา ไม่ใช่เรื่องสวยงาม แต่เป็นการทดสอบจิตใจและความอดทน การสักอาจใช้เวลาหลายวัน หลายสัปดาห์ หรือหลายเดือน ความเจ็บปวดคือส่วนหนึ่งของพิธีกรรม และการทนได้คือหลักฐานของความเป็นผู้ใหญ่ ในวัฒนธรรมเมารี ลายสักที่เรียกว่าตาโมโกะ ไม่มีใครเหมือนใคร มันคือลายนิ้วมือของตัวตน เป็นสิ่งที่บอกว่าคนนี้คือใครและมาจากไหน การไม่มีรอยสักในบางชุมชนกลับเป็นเรื่องแปลก เพราะรอยสักคือหลักฐานของการมีตัวตนในสังคม นักวิชาการหลายคนมองว่าโพลินีเซียคือจุดที่รอยสักพัฒนาไปสู่ระดับศิลปะ ลวดลายมีความซับซ้อน มีโครงสร้าง และมีระบบความหมายชัดเจน ไม่ใช่ใครก็สักได้ ไม่ใช่ลายไหนก็ใช้ได้ บางลายเป็นของนักรบ บางลายเป็นของผู้นำ บางลายสงวนไว้สำหรับพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ สิ่งนี้ทำให้รอยสักกลายเป็นระบบภาษาที่อ่านได้ เฉพาะคนในวัฒนธรรมเดียวกัน และเมื่อนักเดินเรือจากยุโรปเริ่มเข้ามาพบโลกใบนี้ พวกเขาไม่ได้มองรอยสักเป็นภาษา แต่มองเป็นความแปลก เป็นความดิบ และเป็นสิ่งที่แตกต่างจากโลกของตัวเอง การพบกันระหว่างโลกสองใบกำลังจะเปลี่ยนความหมายของรอยสักไปตลอดกาล
เมื่อเรือจากโลกตะวันตกแล่นเข้าสู่ดินแดนใหม่ รอยสักก็เริ่มถูกพาออกเดินทางอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ในฐานะภาษาของชุมชน แต่ในฐานะความแปลกใหม่ที่โลกไม่คุ้นเคย บันทึกของนักสำรวจในศตวรรษที่ สิบแปด โดยเฉพาะการเดินทางของกัปตันเจมส์คุก กล่าวถึงรอยสักของชาวโพลินีเซียด้วยความตื่นตาและความไม่เข้าใจ ชาวยุโรปมองรอยสักเป็นสัญลักษณ์ของความป่าเถื่อน เป็นสิ่งที่ขัดกับศีลธรรม และภาพของความศิวิไลซ์ที่พวกเขาสร้างขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน รอยสักก็ดึงดูดความสนใจอย่างประหลาด กะลาสี นักเดินเรือ เริ่มสักร่างกายของตัวเองเพื่อบันทึกการเดินทาง ความรอดตาย และประสบการณ์ที่โลกบ้านเกิดไม่อาจเข้าใจ รอยสักจึงกลายเป็นเครื่องหมายของคนที่ใช้ชีวิตนอกกรอบ เป็นสัญลักษณ์ของทะเล ของความเสี่ยง และการไม่ขึ้นต่อระบบ ในยุโรปและอเมริกา รอยสักค่อยๆถูกผูกเข้ากับกลุ่มคนชายขอบ นักโทษ ทหาร กะลาสี และผู้ที่สังคมไม่ได้ให้พื้นที่ ในศตวรรษที่ สิบเก้า การสักเริ่มถูกใช้เป็นเครื่องมือระบุตัวตนในระบบคุก เพื่อแยกแยะ เพื่อควบคุม และเพื่อทำให้ร่างกายไม่อาจหลบหนีจากประวัติของตัวเอง ภาพลักษณ์ของรอยสักจึงค่อยๆ ถูกวาดให้เป็นสิ่งที่อันตราย น่ากลัว และไม่สมควรอยู่ในสังคมกระแสหลัก แต่ในมุมหนึ่ง ชนชั้นสูงบางกลุ่ม กลับแอบหลงไหลรอยสัก ราชวงศ์ในยุโรปบางพระองค์มีรอยสักที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อผ้า เป็นเครื่องหมายของการผจญภัยและความเป็นตัวของตัวเอง ความย้อนแย้งนี้ทำให้รอยสักอยู่ในพื้นที่กึ่งกลางระหว่างการถูกรังเกียจและการถูกหลงไหล เทคโนโลยีการสักเริ่มพัฒนา เครื่องสักไฟฟ้าถูกประดิษฐ์ในปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ทำให้การสักเร็วขึ้น ถูกลง และแพร่หลายมากขึ้น แต่ความหมายทางสังคมยังคงติดกับภาพของคนชายขอบ และจะเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกระยะหนึ่ง ก่อนที่รอยสักจะได้รับโอกาสในการถูกมองใหม่อีกครั้ง
ในดินแดนเอเชีย รอยสักไม่ได้เดินทางมาพร้อมกับเรือสำรวจ แต่เติบโตขึ้นจากความเชื่อ ศาสนา และโลกทางจิตวิญญาณ หลักฐานทางประวัติศาสตร์จากเอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชี้ให้เห็นว่า รอยสักผูกพันกับอำนาจที่มองไม่เห็น มากกว่าการแสดงตัวตนทางสังคม ในจีนโบราณ แม้รอยสักจะถูกใช้เป็นเครื่องหมายลงโทษ แต่ในขณะเดียวกัน ชนเผ่านอกอำนาจรัฐ กลับใช้รอยสักเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพ และการไม่ยอมศิโรราบ ในญี่ปุ่น รอยสักพัฒนาเป็นศิลปะที่ซับซ้อน ลวดลายเต็มแผ่นหลัง เต็มแขน เต็มร่างกาย ภาพของเทพเจ้า สัตว์ในตำนาน และเรื่องเล่าจากนิทานพื้นบ้าน แต่เมื่อรัฐสมัยใหม่เกิดขึ้น รอยสักกลับถูกผลักให้เป็นสิ่งผิดกฎหมาย เพื่อสร้างภาพของความซีวิไลซ์และความทันสมัย รอยสักจึงถูกผูกเข้ากับโลกใต้ดิน และกลุ่มอาชญากร ทั้งที่ในความเป็นจริง มันคือมรดกทางศิลปะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นไทย ลาว และกัมพูชา รอยสักถูกหลอมรวมกับศาสนาพุทธ และความเชื่อพื้นบ้าน กลายเป็นสิ่งที่พวกเราเรียกกันว่า สักยันต์ รอยสักแบบนี้ไม่ได้สักเพื่อความสวยงาม แต่สักเพื่อคุ้มครอง เพื่อเสริมพลัง เพื่อเมตตามหานิยม และเพื่อความแคล้วคลาด การสักไม่ใช่เรื่องของช่าง แต่เป็นเรื่องของครู ของพระ และของผู้ที่เชื่อว่ามีวิชาและมีพลัง พิธีกรรม คาถา และข้อห้าม กลายเป็นส่วนหนึ่งของรอยสัก ผู้สักต้องถือศีล ต้องประพฤติตัวตามกฎ เพื่อให้พลังยังคงอยู่ รอยสักในบริบทนี้ไม่ได้เป็นของส่วนตัวเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ความเชื่อ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นักมนุษยวิทยาหลายคนมองว่า นี่คือรูปแบบหนึ่งของการต่อรองกับความไม่แน่นอนของชีวิต เมื่อมนุษย์ไม่อาจควบคุมโลกได้ พวกเราจึงฝังความหวังลงบนผิวหนัง และเมื่อโลกเริ่มเคลื่อนเข้าสู่ความทันสมัย รอยสักที่เต็มไปด้วยความเชื่อกำลังจะถูกท้าทาย โดยแนวคิดแบบใหม่ ที่มองร่างกายเป็นพื้นที่ของเสรีภาพ
เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ แนวคิดเรื่องร่างกายของมนุษย์ เริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ร่างกายไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่สังคมควบคุม แต่เริ่มถูกมองเป็นพื้นที่ของการเลือกและการแสดงตัวตน รอยสักจึงค่อยๆ หลุดออกจากกรอบเดิม จากความเชื่อทางศาสนา จากการลงโทษ และจากภาพของคนชายขอบ เข้าสู่พื้นที่ของการสื่อสารส่วนบุคคล ในโลกตะวันตก หลังสงครามโลก ทหารที่กลับจากสนามรบนำรอยสักกลับมาพร้อมกับเรื่องราว ชื่อของคนที่รัก สัญลักษณ์ของการรอดชีวิต และความทรงจำที่ไม่อาจลบเลือน รอยสักกลายเป็นบันทึกชีวิตที่ไม่ต้องการตัวอักษร เป็นความเจ็บปวดที่ถูกแปลเปลี่ยนเป็นภาพ ในทศวรรษที่ หกสิบ และ เจ็ดสิบ ขบวนการต่อต้านวัฒนธรรมกระแสหลักทำให้รอยสักกลับมามีพลังอีกครั้ง ฮิปปี้ พังก์และกลุ่มเยาวชน ใช้รอยสักเป็นการประกาศว่าพวกเขาไม่อยู่ในกรอบเดิม รอยสักไม่ได้ถูกซ่อนอีกต่อไป แต่ถูกโชว์ เป็นการท้าทายค่านิยม เป็นเสียงที่ไม่ต้องพูด เทคโนโลยีการสักพัฒนาอย่างรวดเร็ว หมึกปลอดภัยมากขึ้น เครื่องมือแม่นยำขึ้น ศิลปินสักเริ่มถูกยอมรับในฐานะศิลปินอย่างแท้จริง ลวดลายไม่ได้จำกัดอยู่แค่สัญลักษณ์เดิม แต่เปิดรับศิลปะจากทั่วโลก ภาพเหมือน เรขาคณิต อักษร และแนวนามธรรม รอยสักเริ่มเข้าสู่พื้นที่กระแสหลัก ดารา นักกีฬา และคนมีชื่อเสียงทำให้สังคมค่อยๆ เปลี่ยนมุมมอง แต่แม้จะเป็นที่ยอมรับมากขึ้น รอยสักก็ยังคงแบกประวัติศาสตร์ของการถูกตีตรา และการถูกมองว่าแตกต่าง นักสังคมวิทยาหลายคนชี้ว่า นี่คือธรรมชาติของรอยสัก มันอยู่ระหว่างการต่อต้าน และการถูกกลืน อยู่ระหว่างเสรีภาพ และการถูกทำให้เป็นสินค้า และในโลกที่ร่างกายกลายเป็นสื่อ คำถามใหม่ก็เกิดขึ้น ว่ารอยสักยังจะเป็นเสียงของตัวตน หรือกำลังกลายเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของการบริโภค
เมื่อพวกเรามองย้อนกลับไปตลอดเส้นทางของเรื่องราวนี้ รอยสักไม่เคยเป็นเพียงลวดลายบนผิวหนัง แต่เป็นหลักฐานของการเป็นมนุษย์ในทุกยุคทุกสมัย จากเส้นเล็กๆบนร่างของมนุษย์น้ำแข็ง สู่ลวดลายศักดิ์สิทธิ์ในพิธีกรรม จากเครื่องหมายของการรักษา สู่สัญลักษณ์ของอำนาจ จากการถูกตีตรา สู่การประกาศตัวตน รอยสักเดินทางไปพร้อมกับพวกเรา ผ่านความกลัว ความเจ็บปวด ความศรัทธา และความหวัง มันเปลี่ยนความหมายตามบริบท ตามผู้มีอำนาจ และตามผู้ที่เลือกจะสัก แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน คือความต้องการของมนุษย์ที่จะบอกโลกว่าเราคือใคร และเราผ่านอะไรมาบ้าง นักวิชาการหลายคนเห็นตรงกันว่า รอยสักคือภาษารูปแบบหนึ่ง ภาษาที่ไม่ต้องการเสียง ไม่ต้องการตัวอักษร แต่ใช้เวลาและร่างกายเป็นตัวอ่าน ในโลกปัจจุบันที่ทุกอย่างถูกบันทึกด้วยดิจิทัล รอยสักกลับยิ่งมีความหมาย เพราะมันคือสิ่งที่ลบไม่ง่าย แก้ไม่ได้ และอยู่กับเราไปจนวันสุดท้าย บางคนสักเพื่อระลึกถึงใครสักคน บางคนสักเพื่อเยียวยาตัวเอง บางคนสักเพื่อประกาศว่าร่างกายนี้เป็นของเรา เมื่อมองแบบนี้ รอยสักจึงไม่ใช่เรื่องของความสวยหรือไม่สวย ดีหรือไม่ดี แต่เป็นเรื่องของการเลือก และการยอมรับความหลากหลายของมนุษย์ พวกเราอาจไม่จำเป็นต้องสักเพื่อเข้าใจรอยสัก แต่การเข้าใจประวัติศาสตร์ของมัน อาจทำให้พวกเราเข้าใจมนุษย์ได้ลึกขึ้นอีกนิด เพราะทุกรอยบนร่างกายล้วนมีเรื่องเล่า และทุกเรื่องเล่าล้วนสะท้อนความเป็นมนุษย์ พวกเราขอขอบคุณทุกคนที่ใช้เวลาฟังเรื่องนี้จนถึงตรงนี้ หวังว่าเรื่องราวของรอยสักจะทำให้พวกเรามองผิวหนังไม่ใช่แค่เปลือก แต่เป็นประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิต ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ เรื่องที่พาพวกเราย้อนเวลาเพื่อเข้าใจปัจจุบัน ฝากติดตามอยากบอกจังโว๊ยไว้ด้วยนะครับ พวกเรายังมีเรื่องอีกมากที่อยากเล่า แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องถัดไป